ครับ SK Channel นะครับก็ วันนี้จะมารีวิว
เครื่องแคะขี้หูอัจฉริยะนะครับ ซึ่งได้สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ลองมาดูกันนะครับ
ก่อนอื่นเราก็ ดูสิ่งที่เขาให้มานะฮะ เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ กดไฟนะไอ้กดสวิตช์นะฮะ เมื่อกี้ผม เชื่อมต่อไปแล้วนะครับเนี่ย พอเชื่อมต่อมันก็จะจะหายตัวกระพริบไฟกระพริบตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เราดาวน์โหลดแอปนะครับแอปตามนี้ นะครับ อืมอยู่นี้เครื่อง ไม่มี Wi-Fi นะสักครู่นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลด สักครู่นะครับไปที่ App Store อ่าเนี่ย ครับ ติดตั้งได้เลย ก็เวลาสักครู่นะก็เราอ่านคู่มือความนะ นะว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่าเนี่ย เปิดหน่อยครับ อ่าอ่านะครับ น่ากลัว อืม